สวัสดีค่ะ Pakkie Davie นะคะ ก็มาพบกับ AC Unity อีกเช่นเคย คราวนี้ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่บ้านของเราเองหรือว่าที่องค์กรนักฆ่านะคะ ซึ่งตอนนี้แป๊กกี้ก็ขยายพื้นที่อะไรเพิ่มไม่ใช่ไม่ใช่ขยายพื้นที่สิแบบ renovate นะคะ คือการต่อเติมเฟอร์นิเจอร์สถานที่แห่งนี้ให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็ได้รายได้มาเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้มาเก็บรายได้ ก็มาดูกันหน่อยว่าได้เท่าไหร่
That'll do nicely.
สองพันสี่ร้อย ตอนนี้ได้แค่ สองพันสี่ร้อย นะก็โอเคนะคะ ได้เงินโอเคเลยอะเดี๋ยวต่อไปมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมเอ๊ะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแบบพยายามที่จะต่อเติมสถานที่แห่งนี้ให้สวยงามขึ้น แล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาเข้ามาใช้บริการมากขึ้น ตอนนี้คาเฟ่ของเราไม่มีใครเลย <laughs> เพราะว่าฝนตกนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกำลังจะมืดแล้วด้วย ก็เลยไม่มีใครเลยที่คาเฟ่ ไม่เป็นไรนะ เออ ก็ ก็เดี๋ยวเราก็ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็คงได้เงินเอง อันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายต่อไปนะคะ คือ mission ต่อไป ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่จะทำให้เรารู้ว่าเลเฟนเยอยู่ที่ไหนเนาะ เพราะ part ก่อนจบลงตรงที่เราไปหาซิลเวอร์สมิธเจอนะคะ ซึ่งเป็นคนที่ทำสร้างดาบ สร้างดาบ สร้างมีดขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นมีดเล่มเดียวกับที่ฆ่าเดลาแซพ่อบุญธรรมของเรานั่นเอง คราวนี้ซิลเวอร์สมิธก็บอกแล้วนะคะว่าเลเฟนเยเนี่ยอยู่เบื้องหลังของการสั่งทำไอ้มีดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้ว่าเลเฟนเยเนี่ยน่าจะเป็น Grand Master ของเทมพลาคนถัดมาจากเดลาแซหลังจากที่เดลาแซตายไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปหาเลเฟนเย แต่ว่าเนื่องจากว่าเลเฟนเยเป็นคนที่หาตัวยากมากนะคะ ก็เลยต้องสืบหาจากสิ่งที่พอจะรู้บ้างก็คือซิลเวอร์สมิธบอกไว้ในครั้งก่อนแบบบอกใบ้เอาไว้ว่าเห็นเขาครั้งสุดท้ายเขาพูดว่าเลฟนเยเนี่ยพูดถึงเรื่อง shipment คือการขนส่งอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็จะไปหาเบาะแสตรงนั้นกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปตรงนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวถ้าระหว่างทางเราเจอคลับเราเจออะไรเดี๋ยวจะขอแวะหน่อยนะ เหมือนกับเป็นมินิเกมนะ <laughs> ก็จะแบบเออขอแวะบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ให้อาโนว่ายน้ำไปเถอะนะ <laughs> ง่ายที่สุดแล้วอะการว่ายน้ำขอบอก เออเที่ยวไปเดินบนถนนเดี๋ยวก็เจอทหาร เดี๋ยวก็เจอพวก extremist แล้วแบบ โอ๊ย น่ารำคาญ ได้ยินเสียงอะไรข้างบนวะ <laughs> ช่างมันช่างมันเถอะ เออ อาโนเป็นคนว่ายน้ำแข็งแรงมากนะ แบบพันเมตร อะไรอย่างเงี้ย บางทีอาจจะเก่งกว่าไมเคิลเฟลป์ <laughs> ไอ้พวกนี้ว่ากี่เมตรวะ ไม่รู้ว่ามากกว่าพันอะ <laughs> อาโนนี่แบบ นางสามารถไปแข่งโอลิมปิกได้ ได้เหรียญทองทุกกีฬาฉันว่า เออ <laughs> อาจจะอ้ายว่าตลกว่ะเมื่อกี้ท่าตลกมากค่ะ <laughs> ไปไป อย่าขวาง อย่าขวาง ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน อ่ะ มาเจอพวก extremist ใช่ extremist หรือทหารวะ ไม่เห็น ทหาร อย่าไปแคร์เขานะ อย่าไปยุ่งกับเขา ไม่อยากแบบ ไม่อยากมีเรื่องนะตอนนี้ เฮ้ย มีปืนใหญ่ตั้งตรงนี้ด้วย อืม พอใกล้มืดแล้วก็แบบภาพมันก็จะแบบอย่างเงี้ยนะ ทั้งมืดทั้งฝนตกด้วย ทำไมพวกนี้มันไม่เดินถือร่มกันเลยวะ <laughs> ขำ ตรงนี้มี สมบัติอยู่อ่ะ อยากเอาแต่มันอยู่ด้านใต้ เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกันเนาะ <laughs> ชนมั่งอ่ะ ชนมั่ง <laughs> ใครขวางฉันฉันชนหมดแหละ น่ารำคาญในพวกนี้นี่ เอาเรามาดู นี่ไง รูปอัศเจรีนะคะ แล้วก็อาจจะไปที่ viewpoint ก่อนนะ คือไปเปิดแผนที่ก่อนนะคะ ไปตรงนั้นก่อน อุ๊ย เราเจอกับคลับจริงด้วยนะคะ คลับก็คือเหมือนกับเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของเองได้นะ ถ้าเรามีเงินพอ แล้วเราก็จะได้รายได้จากการที่เราเป็นเจ้าของคลับแห่งนี้นะคะ อะไรแกอย่าพูดมากอะไรแก ฮะ เงียบไปเลย มา คราวนี้มาดูหน่อยว่าคลับนี้เท่าไหร่ คาเฟ่ดูเวนเตอร์เดอปารีส <laughs> เอาไปเลย เย่ เราซื้อไปเลยนะคะ จับจองเป็นเจ้าของคลับ ไม่ใช่เจ้าของผับ <laughs> คล้ายๆกันนั่นแหละ ถ้าเอาจริงๆก็ <laughs> ได้รายได้จากการที่คนเข้ามานั่งหน้าบาร์อะไรอย่างเงี้ย อ่า เรียบร้อยแล้ว ต่อเติมเรียบร้อยแล้ว ข้างในก็จะได้ยินเสียงคนร้องเพลงนะ ให้เพื่อนๆฟังเพลงกันแป๊บหนึ่ง ชอบอ่ะ ไม่รู้เขาร้องอะไรแต่ร้องประสานเสียงแล้วเพราะอ่ะ ชอบ จริงๆมันมีใน Data Log ด้วยนะ บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงอะไรนะคะ แต่รู้สึกว่ามันไม่สำคัญกับเนื้อเรื่องก็เลยขอผ่านไปละกัน ให้เพื่อนๆที่แบบเอออยากเล่นเกมนี้อยู่แล้วลองไปดูกันเองว่าเพลงนี้คือเพลงอะไรนะคะ เกิดขึ้นในช่วงไหน ซึ่งก่อนหน้านี้มีเพลงที่แต่งขึ้นหลังจาก การปฏิวัติ ที่บาสติลด้วยนะ เออ ก็เพราะดีนะคะ แต่ปักกี้จะไม่เปิดให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพราะฉะนั้นไปเล่นเกมนี้กันเอาเอง <laughs> แต่ชอบนะ ชอบมากเลยเพลงเพราะ Let them eat hay อันนี้ก็เป็น มินิเกมที่ทำขึ้นเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับคลับแห่งนี้มากขึ้นนะคะ ก็ขอ accept ไปเลย แต่ว่าจะไปทำนอกรอบนะ จะไม่ทำตอนนี้ คิดว่ามินิเกมนี้น่าจะได้เจอกับมาเรียงตัวเน่นะ เจอกับ ราชินีของพระเจ้าหลุยส์ที่สี่เนี่ย เอ้ย พระเจ้าหลุยส์ที่สี่ว่ะประจำเลย พระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกนะคะ พอดีมีความพิศวาสส่วนตัวกับพระเจ้าหลุยส์ที่สี่ <laughs> ไม่ใช่อะ <laughs> ไปคราวนี้เราขึ้นไปจุดบนสุดเพื่อเปิดแผนที่กันก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปทำ mission นะคะ เวลาได้จับจอง เวลาได้จับจองคลับแห่งใหม่ก็เหมือนการสร้างแลนด์มาร์คบนเกมเศรษฐีอะ <laughs> ฉันได้รายได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย พอเราได้รายได้จากพวกคลับมากๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องพยายามที่จะฆ่าพวก extremist หรือทหารเยอะๆเพื่อที่จะเอาเงินละ เราก็เดินเล่นแล้วก็เดี๋ยวก็ได้เงินเอง <laughs> โอเค ตรงนี้มีของขอของก่อนนะ มัน collect ได้อะอันเนี้ย คอกเคตหรือเปล่าอ่านว่าคอกเคตไหม คอกเคต โอเคมา ขอทางหน่อยขอทางหน่อย ไป เหลือกี่เมตรเนี่ยไม่น่าจะไกลมาก โอ้มาเจอกับพวก extremist ตรงนี้อีก เฮ้ยตรงนี้มีนี่ว่ะสมบัติสมบัติ สมบัติสีฟ้าสมบัติสีบะสีฟ้าไม่น่าจะเปิดได้นะ มันน่าจะเป็นสำหรับพวก co-op co-op เลย สมบัติสีขาวคือเปิดได้โดยไม่ต้องใช้ lockpick เลยนะคะสมบัติสีแดงใช้ lockpick สมบัติสีเหลืองค่อนข้างจะพิเศษคือต้องผ่าน mission หรือว่าเลเวลต้องถึงระดับหนึ่งเลเวล initiate อะนะคะเลเวลที่ปรากฏในอินเทอร์เน็ตคือเกมนี้มันเชื่อมกับ Uplay อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็มันจะมีเลเวลใน Uplay ด้วย ถ้าเลเวลถึงเราก็จะได้ไอเทมอะไรมาใหม่ๆทางผ่านทางนั้นอีกทีหนึ่งนะคะเกมนี้ก็เลยเออยิ่งสนุกเข้าไปอีกนอกจากมีมินิเกมแล้วเนี่ยยังมีเหมือนกับ อะไรเล็กๆน้อยๆเป็นของพิเศษจาก Uplay นะ ก็เข้าไป login ดูกันได้ เอ่อแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย Synchronize ตรงนี้โอเค สถานที่อย่างนี้ไม่เหมือนกับวังมิราเคิลนะวังอะไรวังปาฏิหาริย์ที่นี่เจริญแล้วนะคะสังเกต คลิปก่อนนี่แบบ คลิปก่อนก่อนสิคลิปที่เท่าไหร่ก่อนก่อนที่ว่าแบบเราไปสู้กับเดสทูนที่ข้างใต้โบสถ์อะ ตรงนั้นคือแบบ เป็นสถานที่ที่มีแต่ซากปรักหักพังนะมีแต่ขอทานอยู่แต่ที่นี่เจริญแล้วนะคะ โอเคมาตรงนั้นเจอสมบัติสีแดงต้องใช้ lockpick ก็ค่อยไปยุ่งกับมันอะขี้เกียจ กระโดดลงไปอย่างนี้เลย <laughs> สูงมากๆเดี๋ยวก็ตายหรอกฉันไม่แคร์ ใกล้ถึงยังเนี่ยน่าเจอละเจอละ ไปขึ้นไปอีกนิดนึง โอเคขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ถึงแล้วโอเคค่ะมาเรามาเริ่ม mission กันนะคะสำหรับ part นี้ ซึ่งคือการตามรอยไปหาเลเฟนเย ลาฮอลส์ออกซ์เบิร์นส์ <laughs> เป็นการอ่านชื่อที่แบบอนาถมาก ตามมีตามเกิดมากอะ โอเคค่ะ cutscene
All right, Lafreniere,
เอาละเลเฟนเยตอนนี้แกซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
where are you hiding?
ฉันอยากรู้จริงๆเลย เพราะเขาพูดถึงการขนส่งของที่นี่ก็เลเฟนเยอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปสำรวจข้างในกันนะคะ เฮ้ยมีนกด้วยเนี่ย นกกี่ตัววะเนี่ย เหยี่ยวหรือนกวะ ข้างขาแล้วเนี่ย <laughs> นกหรือเปล่า ดูไม่ออกช่างเหอะ เออ เฮ้ยมีมีคอกเคตคอกเคตอะไรตรงนี้ด้วยนี่ คอกเคตคอกเคต เอาได้ไหมอ๋อเอาไปแล้วนี่หว่าลืมไป รู้สึกจะเอา part ก่อน โอเค เรามาดูหน่อย Extremist อยู่ข้างหน้าสองคน แล้วก็ใครอีก น่าจะเข้าไปได้ง่ายๆเลยนะ คิดว่า <laughs> ชนแม่ง <laughs> ชนแม่ง Investigate นะคะ สำรวจพื้นที่ภายใน กองฟาง บุกเข้าไปด้านหน้าได้ไหมเนี่ย ฉันคิดว่าน่าจะได้อยู่นะ Database Unlock Achievement นั่นมาละอ๋อเดี๋ยวค่อยไปอ่านกันใน part หน้ามันคืออะไร อืม ข้างหน้า น่าจะเป็นทางเดียวที่เข้าได้เปล่าวะเนี่ย ลองขึ้นไปข้างบนดิ เผื่อจะมีทางที่ดีกว่า เพราะส่วนใหญ่ถ้าเข้าทางด้านหน้านี้ต้องโดนโจมตีจากหลายทิศทางแน่เลยอะ
Unguarded entrance and decided to plug the gap.
เอ๊ะ สีเขียวๆสีเขียวๆอ๋อ
Gap in security.
ไม่ ไม่เกี่ยว ไม่ เกี่ยว
I like that.
เป็นที่ที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเข้าทางไหน สำรวจแป๊บนึงนะ โอ้โห สูงด้วย อย่างกับ observatory อ่ะ อย่างกับหอ หอดูดาว <laughs> เป็นโดมเลย สวยว่ะ ใครออกแบบวะ เก๋เนาะ สวยสวย ที่นี่สวยมาก โอเค เข้าไปด้านในไม่ได้เลยนะ เท่าที่ดูเนี่ยคือไต่ขึ้นไปด้านบนได้อะ แต่ว่าเข้าด้านข้างไม่ได้เลย อุ้ย เราจะลองไต่ขึ้นไปด้านบนดูนะคะ เผื่อมันมีทางเข้า ถ้าไม่มีก็คงต้องเข้าจากด้านหน้าแล้วแหละนะ อืม น่ะ ไต่ได้ป่ะ อ๋อ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ลองขึ้นไป ไต่ขึ้นไป ลองดูว่าข้างบนมีอะไร โอ้ย ไม่ ไม่มีทางเข้าอ่ะ ได้ไหมเนี่ย เออ มันปิดจริงด้วย ไม่ได้นะคะ ต้องเข้าจากด้านล่างนั่นแหละ <laughs> ชีวิต โอเค เราจะเข้าจากด้านล่างกันก็ แล้วฉันจะเข้าจากทางไหนล่ะคราวนี้ <laughs> สีเขียวนั่น นั่นน่ะ สีเขียว สีเขียว สามสิบ เมตร นั่นคืออะไร อยู่ๆก็โผล่มา ให้ไป investigate ตรงนั้นนะ สงสัยมันรู้ว่าเราหาไม่เจอ <laughs> โอเคมา อ๋อ อยู่ข้างใน อยู่ข้างใน โอเค เข้ามากระดึบลงไป นี่ไม่ค่อยแล้วแหละ <laughs> หล่นเลย
I'll rearrange your bloody spine!
อย่าพูดมากได้ไหม โอ้โอ้โอ้
Intimidate me, eh? Suicidal nutter!
ผลักแล้วด้วยเกลียดว่ะ <laughs> แกผลักฉันอ่ะฮะ ล้มไปเลยไป แล้วก็ขโมยของ <laughs> ตามคอนเซ็ปต์เดิม ฆ่าขโมย ฆ่าขโมย <laughs> โอเค เราได้ สิบเอ็ด ฟรังก์ ammunition คราวนี้เราจะเข้าไปยังไง รอดไปได้ไหม ไม่ได้ รอดไม่ได้ อ๋อ รอด ได้เย้
Another shipment for the stockpile.
นึกว่าจะรอดเข้าไม่ได้ แล้วลองกด โอ ดูเข้าได้นะคะ เข้ามาแล้วเจอศัตรูเลย โอเค ขโมย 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 เอาล่ะ ไหนเรามาดูกันหน่อย พวกแกอยู่ไหนกันบ้าง มีเบลด้วย มีระฆังตรงนั้น อ่า เข้าไปทางโจ๊ะโล่งๆนี่ไม่ ไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่ อุ้ย แต่ทางนี้ก็เยอะอะ <laughs> เยอะเลย อ๋อ มันเห็นฉันละ
Lighting a pipe in here.
อ๋อ คือจะมาทำลายไอ้เนี่ยนะ <laughs> โอ้โห กี่สิบคนนี้ กี่สิบคนตรงนี้ กี่สิบคน นี่แน่ การมีสโมกบอมนี่ช่วยได้เยอะนะ จะบอกให้ สู้กับพวกแบบกลุ่มใหญ่ได้ง่ายขึ้นมากอะ โอเค ขึ้นไปด้านบนได้ไหม ไม่ได้ <laughs> จะพยายามหนีกระโดดขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันไม่ให้ว่ะ เฮ้ย อย่ายิงฉัน อย่ายิงฉัน นี่แน่ นี่แน่ ฮ่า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  แกไม่รู้ซะแล้วว่าฉันโหดแค่ไหนฮะ ฉันถูกฝึกมาให้เป็นนักฆ่านะเฟ้ย อย่าดูถูกกัน นี่แน่ อือ อือ เรียบร้อย คราวนี้ก็ขอไอเทมหน่อย Cherry Bomb ฟูเรียบร้อยแล้ว ของเต็มไปหมดแล้ว <laughs> เก็บได้ไม่เยอะหรอก โอเคค่ะ มาเอามาเอามาเอา แกมีอะไรให้ฉันเอามั่งฮะ <laughs> รูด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 ให้หมด โอเค ตรงนี้ขึ้นได้ไหม เมื่อกี้พยายามจะขึ้นตรงนี้อยู่ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า <laughs> อ๋อนี่ไง
Guns from Bavaria.
นี่ไง นี่ไง บันได
Hmm.
ที่นี่เหมือนจะมีอาวุธอยู่อะหรือมันจะทำการขนส่งอาวุธวะ ไอเลเฟนเยนั่นน่ะ ไหนลองเช็คหน่อยว่าพวกมันอยู่ทางไหนเห็นมันเห็นเราเมื่อกี้ อ๋อมันอยู่ด้านล่าง มาเรา interact มาดูอันนี้กันหน่อยว่าคืออะไร เป็นรายชื่ออะไรสักอย่าง
Whatever he's planning, it's big.
โห ไม่รู้ว่าเลเฟนเยมันกำลังวางแผนอะไรแต่ดูเหมือนว่ามัน จะเป็นโครงการ
And now I know where to find you,
ใหญ่เลยนะ เอาล่ะ ฉันรู้แล้วว่าแกอยู่ไหน
Grandmaster.
Grandmaster ฮ่า อ่านชื่อนิดเดียว จากหนังสือนั้น
It hardly seems safe just to leave these lying around.
รู้เลยนะเนี่ย คือที่นี่ก็เหมือนเป็นที่หลอกอะนะ ง่ายๆ คือเลเฟนเยไม่อยู่ที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้น ฉันจะทำลายที่นี่ไปเลย ฮ่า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  ไหนๆกองฟางก็เยอะใช่ไหมฮะ <laughs> กอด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 โอ้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ซะแล้ว
No, of course it can't be that easy, can it?
ใช่ มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก คือที่นี่มันมีผงยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยระเบิด ใช่ไม่ได้ พวกแกมาแอบเก็บอาวุธไปที่นี่ใช่ไหม <laughs> ฉันรู้นะ เพราะฉะนั้นก็ทำร้ายหมดเลย เป็นของหนีภาษีเปล่าเนี่ย <laughs> กระโดด โอ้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 โห อา สอง โอ กระดึ๊บปุ๊บ <laughs> เราต้องออกไปข้างนอกนะ แต่ตอนนี้ฉันออกทาง หน้าต่าง โอ้ย โอ้ย จอยสั่นแบบรุนแรงมากอย่างกับแบบระเบิดจริงอะ
Maybe I should have thought this.
โอ้ย อาโนแกรีบไปเถอะ ฉันเริ่มจะเสียวจริงแล้วนี่น่ากลัวว่ะ นี่ไม่ใช่ที่ควรจะอยู่เลยนะเนี่ย นั่น escape ค่ะ ทางออกคือข้างบน คือเมื่อกี้ที่เราเดินขึ้นไปอะ เราต้องไต่ขึ้นไปด้านบนนะ โอ้ยโอ้โห พระเจ้า นี่ฉันเจอกับอะไรเนี่ย up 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 ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปอาโน โอเค อุ้ย โอ้โห ใจเสือ อ้าว พระเจ้า อย่างกับอยู่ในแบบหนังบู๊สักเรื่องหนึ่ง Terminator อะไร แกก็รุนแรงมากนะ เอาตะเกียงโยนไปแค่สองตะเอ่อสองรู้สึกสองตะเกียงเองใช่ป่ะเมื่อกี้ระเบิดสะบัดทำลายที่นี่หมดเลย ที่นี่ก็ไม่ใช่ปูนด้วยนะ เป็นไม้ธรรมดา เออ แล้วฉันจะขึ้นไปข้างบนยังไงดีวะเนี่ย เออ ไหนไหนไหนทางนี้ไต่ เออ นี่ไต่ได้เปล่าวะ โอเค ลองลองไต่ฝั่งนี้สิ ขึ้นไป เออ นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ลงได้ไหม ไหนแกลงไปสิ อาโนแกไหนแก โอ้ แกอยากกระโดดลง <laughs> พยายามจะกด อาร์ สอง เอ็กซ์ อะ มันไม่ยอมกระโดด ไต่ไต่เนี่ย ตรงเนี้ย ได้เปล่า เออ ได้เบอร์ โอเคค่ะ เรียบร้อย Yes ออกมาได้อย่างปลอดภัย โอ้ยอย่าถลายลงไปข้างล่าง เฮ้ย โอ้โห กระเด็นมาฝั่งนี้เลย เจ๋งมาก <laughs> โอ้โห อาโน ปลอดภัย
Hide in plain sight. Right.
เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จบ mission ไปอย่างสวยงาม โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน part หน้าว่าเราจะได้เจอกับเรเฟนเย่หรือเปล่านะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย